พะเยายังมีที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่เลยให้นักล่าหมอกเนี่ยได้เดินทางไปสัมผัส โอ้ยนั่นไง สำหรับใครที่เป็นสายท่องเที่ยวแนวธรรมชาตินะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาไปขี่มอเตอร์ไซค์สูดโอโซนพร้อมชมทะเลหมอกที่สวยไม่แพ้ที่ไหนเลยที่ภูลังกาอำเภอปงจังหวัดพะเยาครับไปกัน ถึงแล้วนะครับกับบ้านทะเลหมอกภูลังกาเราไปดูข้างในกันดีกว่า เอาหยุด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  ห้ามเข้า หยอกหยอกตามมาตามมาโหระหว่างทางเดินเขามีแบบปลูกดอกไม้ไว้ด้วยอ่ะสีสวยมากเลย ไปเราไปดูห้องพักกันผมว่าดูจากวิวแล้วเนี่ยวิวต้องสวยมากแน่เลย นี่เราก็เข้ามาบริเวณห้องพักแล้วนะครับโห ตามมาทุกคนวิวสวยมากเรามาดูวิวก่อนอย่างแรกเลยเดี๋ยวค่อยรีวิวห้องพักดีกว่าเพราะวิวสวยมากนี่ขนาดแสงยังไม่ลงอ่ะยังสลัวสลัวนะยังสวยขนาดนี้แล้วข้างหน้าเป็นเหมือนวิวเป็นหินขึ้นมาก้อนนึงผมว่าก้อนนี้น่าเป็นไฮไลท์ของภูลังกาที่คนชอบมาคือแบบจุดที่ต้องมาถ่ายรูปมาเห็นด้วยตาตัวเองซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันสวยกว่าในกล้องมากๆแล้วคือถ้าตอนเช้าเราได้ตื่นมาแล้วก็เห็นวิวนี้เลยอ่ะเป็นอะไรที่แบบโคตรสดชื่นส่วนห้องพักก็จะเป็นห้องแบบเตียงขนาด6ฟุตนะครับสามารถนอนได้2คนด้านล่างแล้วก็มีโซฟาให้เรานั่งดูวิวตรงนี้ได้เนาะเหมาะมากที่นี่เหมาะมากกับการมาพักผ่อนหย่อนใจมาปล่อยใจไปตามธรรมชาติหรือว่าบางทีเราคิดงานคิดอะไรไม่ออกแล้วก็ได้เอาตัวเองอยู่ใกล้ธรรมชาติก็นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยผมว่าทำให้สมองแล่นเลยคือถ้าเราพักห้องนี้ห้อง VIP 7เนี่ยผมรู้สึกว่าเราจะได้ถ่ายรูปกับวิวที่ดีที่สุดของภูลังกาเลยแหละเพราะว่าเป็นวิวแบบแทบจะ360องศาจากห้องนี้เลยเราสามารถมองวิวจากในห้องได้เลยแล้วก็ห้องนี้สามารถพักได้ทั้งหมด4ท่านเนาะมีเตียงด้านล่าง2แล้วก็เหมือนเป็นห้องใต้หลังคาแต่ไม่มีประตูปิดข้างบนอีก2แต่ที่สำคัญเลยคือทั้ง2โซนทั้งเตียงด้านล่างแล้วก็ฟูกด้านบนเนี่ยสามารถเห็นวิวภูลังกาได้แบบเต็มตาห้องน้ำที่นี่นะครับจะไม่มีแบ่งเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งเนาะจะรวมกันหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นสไตล์แบบมินิมอลที่นี่จะเน้นวิวเป็นหลักเพราะว่าขนาดเรานั่งห้องน้ำเรายังสามารถดูวิวได้นอกจากตรงห้องพักนะครับบ้าน VIP 7เนี่ยจะมีโซนอื่นด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากนี่เลย item สุดฮิตของสมัยนี้นะครับผมอ่างแช่น้ำ เป็นอ่างไม้เนาะให้อารมณ์แบบคือเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอ่ะเขาเลือกได้ดีมากเลยนะที่เลือกเป็นอ่างไม้เพราะว่าทุกอย่างมันดูกลมกลืนไปหมดเลยได้แช่อ่างนั่งอยู่ในอ่างถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ฟังเสียงน้ำไหลเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะครับตามมาตามมา แล้วก็ มีเป็นเบาะเชือกสานๆนะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถ้าได้มานั่งตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วก็เอาหัวพิงมองไปรอบๆได้เห็นวิวที่สวย และที่ดีมากแล้วก็นอกจากตัวบ้านห้องพักนะครับผมมันจะมีสะพานเชื่อมเนาะเราสามารถเดินผ่านสะพานเชื่อมเข้ามานะครับ แล้วก็มาทะลุตรงจะเป็น มินิบาร์เล็กๆนะครับที่สามารถมาดื่มด่ำกับบรรยากาศแล้วก็นั่งจิบกาแฟ หรือว่าเครื่องดื่มหรือว่าทานข้าวทานอาหารเช้า ส่วนด้านหน้าห้องนะครับ ก็จะมีเป็นโต๊ะอาหารที่สามารถนั่งได้ทั้งหมด 4 ท่านนะครับ พี่นัทเป็นคนภูลังกาอยู่แล้วไหมครับ
อ๋อเดิมทีก็เกิดที่นี่อยู่แล้ว
อ๋อ
ถิ่นกำเนิด
คือตั้งแต่เด็กอยู่ที่นี่มาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
ตั้งแต่ เด็กเลยฮะตั้งแต่เด็ก
แล้วทำไมถึงแบบมาทำรีสอร์ทตรงนี้อะพี่
ถึงจุดหนึ่งเราเบื่อชีวิตในเมืองแต่ก่อนก็ ไป ไขว่คว้าเอาความดีเอาเองไม่ใช่เอาความดีไปหาความฝันตามหาความฝันในเมืองแล้วมันไม่สำเร็จก็เลยท้อกลับมา
เอาความฝันเหรอ อ่า
บุกเบิกที่บ้านเราดีกว่าอะไรประมาณนี้
อืม แล้วอยู่ที่นี่ได้กี่ปีแล้วครับพี่
ผมตอนนี้48 49นะเกิด 19
ฮะ โหเดี๋ยวพี่ยังดูเด็กอยู่เลยนะ
ผมเกิด19เกิดที่นี่เลย
อืม นี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับคือตรงเนี้ยเป็นทะเลหมอกแบบนี้ทั้งปีเลยไหมพี่
เฉพาะหน้าฝนกับหน้าหนาว
อ๋อก็คือตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนาถูกไหม
ถ้าหมอกนะ มิถุนายันปลายกุมภา
โหก็หลายเดือนอยู่นะมิถุนา
หลายเดือน
6 7 8 9 10 11 12 8 เดือน
แต่หมอกแต่ละช่วงมันจะไม่เหมือนกันไงแต่อย่างหน้าฝนมันจะฟุ้งๆอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
มันก็สวยไปอีกแบบ
ครับแสดงว่ารีสอร์ทที่เนี่ยเปิดตั้งแต่เดือน6ถูกไหม เดือนมิถุนา
จริงๆโดยทั่วไปก็ เดือน6เดือน7เป็นต้นมาเนี่ยมันก็จะเริ่มทยอยเปิดกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฮมสเตย์เล็กๆของชาวบ้าน
ครับ อืม ครับ
ฮะคนหนึ่งก็2ห้อง3ห้อง4ห้องแค่นี้มันก็ไม่ได้มีเยอะก็คือมานี่
ครับ
เน้นเลยว่าต้องจองล่วงหน้าไม่งั้นมาแล้วหาไม่ค่อยมีที่พัก
อ๋อถ้า walk in มานี่คือขับรถขึ้นมานี่คือได้นอนรถแน่นอน
ใช่ ที่พักมันน้อยฮะถ้าไม่ใช่เทศกาลนี่ได้อยู่
ครับ
ฮะ
แต่ถ้าวันศุกร์เสาร์เนี่ยคือยังไงก็ต้องจองถูกไหม
ใช่ศุกร์เสาร์ส่วนใหญ่ก็จะเต็ม ศุกร์เสาร์หรือไม่ก็วันหยุดยาวสัก3วันอย่างเงี้ย
ครับแล้วที่นี่มีทั้งหมดกี่ห้องครับพี่
ของผมเองมี8ห้อง
8 ห้องก็คือด้านที่ผมนอนคือฝั่งนี้หนึ่งสองสามสี่แล้วด้านล่างอะครับพี่
ใช่ ข้างด้านล่างอีก2ห้อง
ด้านล่างที่เป็น VIP 7ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ที่เราลงไปถ่ายทำกัน
อันนี้เราก็อยากจะเปิดไว้ต้อนรับ บางทีแขกมันที่ต้องการความเงียบ
อ่า
safe zone
ครับ
<laughs> safe zone
safe แล้วส่วนใหญ่ข้างล่างอ่ะคือเราลงไปได้เองเลยปะหรือว่าเป็นรถของทางรีสอร์ทลงไป
ส่วนใหญ่ ก็เอารถมานี่สามารถไปจอดหน้าบ้านได้เลย แต่โดยทั่วไปบางคนสุภาพสตรีเขาไม่กล้าขับ
อ่า ครับ
เราก็
มีรถ
อาสาขับให้ก็ได้หรือไม่ก็ถ่ายรถไปก็ได้บางคนรถโหลดเตี้ย
อ่าครับ
ถ้ารถ standard ลงได้เลยฮะ
คือข้างบนอ่ะก็สวยสวยมากเหมือนกันแต่ข้างล่างคือแบบรู้สึกว่ามันได้ใกล้ใกล้กับเขาสองลูกอะครับ
ใช่ ใกล้ที่สุดแล้วครับ
คือเขาอะไรมั่งอะครับสองลูกนั้นอะ
เขาลูกนี้เขาเรียกว่าเขาผาช้างน้อย
เขาผาช้างน้อย
ใช่เดิมทีเขาก็เรียกภูลังกามาตลอดเพราะว่า ตรงนี้เป็นเขต อุทยานภูลังกาเขาก็เลยเรียกติดปากเป็นภูลังกาคือลูกนี้
ครับพี่ อ๋อคือคนจะจำภาพว่า
จำภาพลูกนี้คือภูลังกา
ถ้ามาภูลังกาคือต้องมาถ่ายรูปแบบรูปนี้เพราะตรงนี้คือภูลังกา
ใช่ แต่มันมีชื่อเรียกคือเขาผาช้างน้อย
แต่เขาผาช้างน้อยเนี่ยเป็นชื่อที่ชาวบ้านเขาพูดกันถูกไหม
ใช่ใช่
พอเปิดรีสอร์ทที่บ้านเกิดเราอะ มีความสุขไหม
ก็มีความสุขพี่เพราะว่าเราไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดีกับใครอ่ะ
ดีไหม ครับ
เดิมทีเราก็กะแค่เปิดแค่กาแฟเล็กๆให้คนผ่านไปมาได้
ครับ
จิบเฉยๆ
อืม
จนมา ผ่านไปผ่านมา มีคนจิ้มแล้วทำไมไม่มีห้องพัก
อ่า
ทำไมไม่มีอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆทยอยค่อยๆทำทีละหลังทีละหลังกว่าจะได้มาทุกวันนี้ก็ลำบากกัน
อืม อืม ครับ ครับ
หลายปีฮะ
แต่ถึงจุดนี้ผมก็แบบมันเป็นความสุขทางใจด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ว่าแบบเราตื่นมาแล้วก็ไม่ต้องแบบรีบทำอะไรไม่ต้องไปแข่ง
ใช่
แย่งกับใคร
ใช่ slow life เลย
slow life แล้วก็พบเจอผู้คนดีๆที่ผ่านไปผ่านมามาเที่ยวกัน
ใช่ครับ
พี่นายครับผมเห็นแบบที่เนี่ยมีสติกเกอร์กลุ่มมอเตอร์ไซค์เยอะมากเลยพี่คือทำไมที่เนี่ยเป็นถึงจุดหมายถึงเป็นจุดหมายของกลุ่มมอเตอร์ไซค์
สาย biker นี่ถ้ามาเส้นพะเยาเนี่ยผมว่ามันต้องมาที่ Route 1148หมายถึงถนนเส้นนี้
อ่า คำว่า Route 148คือตั้งแต่ขึ้นเขามาถูกไหม
ใช่ถนนเส้นนี้ก็คือจากอำเภอเชียงคำยัน อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน
ครับ
มันระยะทางประมาณ100 กิโล
ก็คืออยู่ในเขา100 กิโล
ใช่ประมาณนี้
อ๋อแล้วถนนดีด้วยนะผมมาเมื่อวาน
ถนนดีครับ2 เลนเป็นทางหลวงลาดยางหมดเลย
ครับ
ฮะ
ก็ไม่พลาดที่เขาจะมาล่าโค้งกันใช่ไหม
สบาย บิ๊กไบค์ชอบ
ครับ
มาสาดโค้งกันแถวนี้
แล้วทำไมที่พี่อ่ะทำไมถึงเป็นแบบทุกคนต้องมาเช็คอินที่นี่ถูกป่ะมาติดสติ๊กเกอร์เหมือนเป็นแบบผมก็เคยมาเมื่อก่อนผมขี่บิ๊กไบค์ผมก็เคยมาแล้วก็มันเหมือนเป็นประเพณีป่ะว่าถ้าผ่านมาเส้นเนี้ยต้องมานั่งกินกาแฟตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันเด่นแล้วก็ติดข้างทางคือจริงๆอะผมไม่ติดป้ายเขาก็หากันเจอ
ครับ
เพราะวิ่งผ่านมามันก็เจอแล้วจังหวะวิวเขาผาช้างน้อยลูกนี้มันก็อยู่ติด ถนนที่เราสามารถ มองเห็นโดยที่เราไม่ต้องพักตรงนี้ก็ได้ไงคือผมว่ามั
อ่า
นเป็นไฮไลท์ของที่เนี่ย
ครับ
คือคุณจะไปเชียงใหม่เชียงรายนั่น ผ่านมาตรงนี้ก็แวะสักนิดนึงก็ยังได้เชยชมเขาสวยๆลูกนี้อะไรเงี้ยคือไม่ต้องพักก็ได้นะ
อืม อ่า ครับ
เราสามารถมาชมได้อะไรได้ มันอยู่ติดถนน
อืม
ฮะ
พี่นายครับ ผมอยากทราบอะ อะไรคือความสุขในการแบบ ในการมาเที่ยวภูลังกาหรือว่าในการกลับมาอยู่ที่นี่อะครับพี่ หรือว่าการอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติเงี้ย
ผม ใจจริงอ่ะเราก็ไป ขุดทองมาแล้วมันก็ไม่สำเร็จ
ครับ
เราคิดไปคิดมาเอ๊ะค่าใช้จ่ายมันบานปลายไหนจะค่าเช่าค่ารถค่าสารพัดที่เราต้องมานั่ง รับผิดชอบแต่ละเดือนน่ะ
ครับ
จนไม่ไหวแล้วเราท้อเรากลับมา ลองทำอะไรสักอย่างที่บ้านเราดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
คือเราไม่ต้องไปแบกภาระค่าเช่าไงอย่างน้อยก็
อา
ข้าวก็มีกินที่ก็มีนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทำไปเรื่อยๆ ก็มีความสุขดี
อืม
ครับไม่ต้องไป
เป็นเหมือน safe zone ความสบายใจของเราครับ
ใช่ใช่ใช่ อย่างน้อยเดือนนึงไม่มีสักบาทเราก็อยู่ได้แต่ในกรุงเทพเราอยู่ไม่ได้
ครับ เพราะเรายังมีข้าวกินมีที่พักฟรีให้
ใช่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 
และทั้งหมดนี้นะครับคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ดีแบบนี้นะครับห้องพักที่ดีขนาดนี้แล้วก็วิวที่ดื่มด่ำได้เต็มที่ขนาดนี้ที่บ้านทะเลหมอกภูลังกา